มีหลายคนถามมานะครับว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นดวงตกจะแก้อย่างไรนะครับแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะดวงตกด้วยเหรอนะครับหลายคนสงสัยมากเลยนะครับวิถีกรรมกับพระฌานตอนที่22ตอนนี้จะบอกนะครับว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะดวงตกด้วยเหรอนะครับและถ้าดวงตกจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและที่ร่วมติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างพุทธฐานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ก็ค่อยสะสมเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเทปูนรอบแท่นองค์พ่อพญานาคาทิพย์ที่9องค์แล้วก็ยาวไปถึงต้นระหว่างช่วงชมพูพันทิพย์นะจนถึงต้นสุดท้ายนะก็ตามรูปภาพนะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงบประมาณที่ทำไปก็ทั้งปูนทั้งค่าแรงก็ 70,000 กว่าบาทนะครับก็เรียบร้อยนะครับรายได้จาก YouTube นะครับรายได้จากที่บางคนในกลุ่ม Facebook ร่วมเติมบุญกันเข้ามานะผู้ที่ศรัทธาเขาก็อยากจะร่วมบุญผมก็ไม่ได้ห้ามผมไม่ได้ปิดกั้นนะเขาก็ร่วมบุญกันมาก็โอนเข้าบัญชีกองทุนไปแต่ผมไม่เลี่ยรายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนใครอยากจะเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมชาญผมนะก็คือมีเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลืองใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยแล้วเข้าไปในเพจนอเซสารเมสถีหรือเข้าไปในคำอธิบายคลิปก็จะมีลิงก์ให้กดนะ Shopee Lazada มีหมดเลยนะครับเป็นเทียนหอมที่ใส่น้ำมันเสกแล้วก็พลอยนาคราชเก้าพระองค์ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับวิถีกรรมพระฌานตอนที่22นะครับเป็นตอนที่หลายๆคนชอบบอกว่าตัวเองดวงตกนั้นจะแก้อย่างไรและคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือนั้นดวงตกได้เหรอนะครับและผมมีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆสำหรับคนที่ดวงตกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราดวงตกเรา ชีวิตมันตกต่ำเหลือเกินอ่ะมันตันแล้วอ่ะเหมือนแบบที่ผมเคยเป็นหรือเปล่าว่าผมเคยเขามีคนเคยถามว่าผมเคยแบบขนาดที่แบบดวงตกแล้วผมบอกผมไม่เคยดวงตกนะแต่ถามว่ารู้สึกจนตอกไหมก็รู้สึกเคยรู้สึกจนตอกนะคือมันตันไปหมดนะคือ มันตันแบบว่าทุกอย่างมันไม่มีทางออกอะครับคือง่ายๆว่ามันเขาว่าไม่มีทางออกคือเลยคือไม่มีทางออกคือเงินมันไม่มีอะครับเข้าใจว่าเงินมันไม่มีอะไม่มีแบบคือทุกอย่างอะวงเงินบัตรเครดิตวงเงินทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับจะตันแล้วอะครับไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยจนตอนนั้นคือ ผมก็เลยต้องใช้วิธีที่ง่ายๆว่าไม่ได้ทำชั่วนะครับแต่วิธีคำอธิษฐานบางอย่างนะซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในเรื่องนะของพระฌานนั่นเองนะก็มากันว่าตั้งแต่พระฌานที่เล่าเรื่องเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะวิถีกรรมพระฌานนะแล้วก็อย่าเพิ่งงมงายอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันนี้นะฮะพระฌานก็รู้สึกตื่นเช้ามาเนี่ยก็ ตัวเองสงบขึ้นมีความสุขขึ้นนะจากที่แบบว่าสับสนวุ่นวายบางอย่างแล้วก็มีความกลัวบางอย่างแต่ณปัจจุบันเนี่ยพระฌานรู้สึกว่าปลอดโปร่งนะรู้สึกวันนี้ก็มีความสุขดีหลังจากไปบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วฉันเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ล้างบาตรให้กับหลวงปู่สองรูปเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาที่ตัวเองเดินจงกรมอยู่นะตอนที่เราเดินจงกรมอยู่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จิตก็คิดแล้วก็สงสัยเกิดขึ้นคำถามขึ้นนะเมื่อเกิดคำถามและสงสัยขึ้นเนี่ย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปถามหลวงปู่เพชรดีกว่านะครับ ตอนที่กำลังคิดอยู่ว่ากำลังเดินจงกรมอยู่ว่าเดี๋ยวพอเดินเสร็จจะเดินไปหาหลวงปู่เพชรนะเมื่อเดินครบตามเวลาที่ตัวเองกำหนดแล้วนะ ก็กำลังจะเดินไปหาหลวงปู่เพชรนะหลวงปู่เพชรก็เดินออกมาจาก กุฏิของตัวเองของหลวงปู่พอดีเลยนะครับแล้วก็มานั่งนะพอนั่งเสร็จปุ๊บพระชาญก็งงๆนะว่าเอ๊ะทำไมออกมาจ้าเอกันเนี้ยแล้วหลวงปู่เพชรก็บอกว่านี่เธออยากจะถามอะไรเธอก็ถามมา พระชาญก็ แหมแค่คิดแค่นี้ก็รู้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เสร็จปุ๊บพระชาญเขาก็บ่นบ่นพึมพำนะมาโอ้หลวงปู่เนี่ยแค่ผมคิดแค่นี้หลวงปู่ก็รู้แล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วพระชาญก็มานั่งอยู่ที่พื้นนะฮะ หลวงปู่เพชรก็นั่งอยู่ตรงอาสนะนะซึ่งเป็นเหมือนเป็นแคร่ที่ชาวบ้านตอกเอาไม้ตอกให้นะครับ หลวงปู่ครับผมอยากจะถามครับว่า คนที่ดวงตกอ่ะทำไมเขาถึงดวงตกอะครับ แล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะดวงตกได้หรือเปล่าครับผมก็สงสัยนะว่าบางทีคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ผมเคยรู้จักหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันชีวิตมันจนตอกเหลือเกินมันตกอับเหลือเกินมันตันไปหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าดวงตกหรือเปล่านะครับ หลวงปู่ช่วยอธิบายดีทีแล้วก็หลวงปู่ช่วยคลายข้อสงสัยให้ผมทีนะครับ ได้สิคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่บอกว่าตัวเองดวงตกนั้น ไม่เป็นความจริง คนเราไม่ดูมีใครที่เรียกว่าดวงตก แต่เป็นคนที่เจอวิบากกรรมมาเล่นงาน คนที่บอกว่าดวงตกเป็นคำพูดของเหล่าหมอดู ให้เราไปสะเดาะเคราะห์แก้ดวงตกเสียเงินเสียทอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรียกว่าดวงตก แต่เรียกว่าชดใช้กรรม ดังนั้นคนที่เจอปัญหาวิกฤตในชีวิต เป็นเพราะว่าบุญกำลังจะหมด วิบากกรรมเก่าเข้ามาแทนที่ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือเมื่อบุญลดหรือบุญน้อย เจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมเก่ามันก็มาเล่นงาน ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะรับวิบากกรรมหรือมารผจญเป็นสองเท่า พระฌานก็บอกว่าโอ้ยหลวงปู่อย่างนี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็ไม่แฟร์สิครับก็ถูกเสียเปรียบกับคนอื่นสิ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่แฟร์ก็ในเมื่อพวกเธอหรือพวกเขาเป็นคนเลือกเองว่าอยากมาสร้างบารมีดังนั้นเมื่อมารทั้งหลายกิเลสทั้งหลายมันรู้ว่าเธอจะเอาชนะมัน มันก็ต้องมาลุมเล่นงานเธอดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากคิดว่าตัวเองดวงตกดวงไม่ดี จริงๆแล้วอย่าไปคิดแบบนั้นแต่ให้คิดว่าเราต้องเร่งสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะมีมารผจญมีวิบากกรรมมาลุมกระสืบซ้ำเราจะต้องไม่ย่อท้อต่อการสร้างบุญบารมี แล้วงี้ผมจะทำยังไงถ้ามีคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วเจอวิบากกรรมอย่างนี้ล่ะครับหลวงพ่อหลวงปู่ อย่างนี้นะครับ หลวงปู่ก็บอกว่า ถ้าเธอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่เธอศรัทธานับถือให้เธอตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีครูบาอาจารย์ของเธอเทพเทวดาของเธอที่เธอรักเคารพศรัทธาให้มาช่วยเธอ อ๋อแบบนี้นี่เองเอาแบบนี้ได้ไหมครับหลวงปู่คือผมเอาวิธีนี้ได้ไหมครับ ถ้าสมมติผมศรัทธาองค์ พ่อพญานาคราชนะครับ แล้วผมจะจุดธูปขอให้ผมเป็นลูกขององค์พ่อพญานาคราชให้ท่านปกปักรักษาดวงชะตาผมได้ไหมครับ นั่นก็แล้วแต่เธอเธออยากจะให้ใครมาเป็นคนดูแลปกปักรักษาเธอเทพเทวดาองค์ไหนที่เธออยากจะยกย่องให้เป็นบิดาของเธอเป็นมารดาของเธอ ก็เธอก็ไปอธิษฐานบอกกล่าวกับท่านแค่นั้น เมื่อเธอตั้งจิตว่าเธอจะเป็นบุตรของท่านหรือบุตรของเทพแล้ว เธอจะต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี ทำชั่วไม่ได้เมื่อเราเป็นบุตรของเทพเทวดาเมื่อไรที่เราทำชั่วทำไม่ดีเมื่อนั้นเทพเทวดาจะ ไม่พอใจ ท่านจะไม่สนใจใยดีเราอีกเลย ต่อให้เรากลับมาทำความดีใหม่ท่านก็ไม่เชื่อท่านก็อาจจะไม่เมตตาเรา ดังนั้นอันนี้เธอต้องพิจารณาตัวเอง ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่ไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองรู้สึกว่าดวงไม่ดีนะครับหรือว่ามีวิบากกรรมกระลุมกระทืบซ้ำอะไรเงี้ยนะติดขัดไปหมดเลยนะครับหรืออย่างที่ผมเคยเจอว่ามันที่มันมีปัญหาแบบจนเราจนต่อนะครับ ผมไปจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนะครับแล้วผมก็สวดคาถาองค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับส่วนถ้าใครบอกว่าเห็นไม่ชัดอยากจะขอเป็นการส่วนตัวก็เข้าไปในเพจนรเสกศักดิ์ลายมือเศรษฐีนะครับแล้วก็เซฟคาถาอันนี้ไว้นะครับแล้วเมื่อไปจุดธูปกลางแจ้ง16 ดอกนะครับตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลนะแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับขอมอบกายถวายชีวิตให้องค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ช่วยปกปักรักษาดวงชะตาปกปักรักษาชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวหนุนดวงชะตานำทางชีวิตครอบครัวของข้าพเจ้าและนำทางชีวิตข้าพเจ้า ให้ครอบครัวและชีวิตครอบครัวและตัวข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีเงินมีทองมีโภคทรัพย์ไปที่ไหนใครก็เมตตาไปที่ไหนใครก็รักใครก็เอาเงินเอาทองมากองให้ขอองค์พ่อพญานาคาธิบดีทั้ง9องค์โปรดรับข้าพเจ้าเป็นบุตรท่านด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ผมทำนะฮะแล้วผมก็อาจจะจุดธูปแบบเนี้ย 2-3 ครั้งเพราะเพื่อง่ายๆว่ายืนยันว่าเรานั้นศรัทธาท่านจริงนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องมาศรัทธาตามผมไม่ต้องมานับถือองค์พญานาคเหมือนผมแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองนั้นมันไม่รู้สึกว่าจะเสียหายอะไรไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วแล้วการที่ศรัทธาองค์พ่อพญานาคราชไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นโดนหลอกหรือไม่ได้โดนรู้สึกว่าตัวเองนั้นโง่งมงายแต่เราศรัทธาในคุณงามความดีในศรัทธาในศีลจวัตรหรือ ศรัทธาใน สิ่งที่องค์พญานาคท่านอยากปกปักรักษาพุทธศาสนา แล้วเรานับถือท่านแล้วเราก็สร้างความดีก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราอยากจะศรัทธาเทพองค์ไหนนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่เราเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็พระชาญก็ฟังเรื่องราวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพระชาญก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เข้าใจหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยก็มีรถตู้นะฮะ ขึ้นมานะวิ่งขึ้นมาอยู่ตรงลานวัดนะฮะเสียงรถตู้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็จอดนะครับเมื่อจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยพระชาญก็รู้สึกว่าเอ๊ะใครอยู่ในรถตู้นะเมื่อจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเสียงเปิดประตูลงมาพระชาญก็รู้ว่าอ๋อเป็นอดีตเพื่อนของพระชาญนั่นเองนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวขอโฆษณาสินค้าก่อนนะอันนี้คือเทียนหอมที่บอกกันเทียนหอมที่สารชาญนะจะใส่พลอยนาคราชเก้าพระองค์นะแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศแถมให้ด้วยนะอันนี้เป็นแผ่นคาถายันนะครับยันหน้ามหาสำเร็จนะอันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะถ้าเกิดเอาไปเนี่ยก็เอาไปใส่ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยไว้ในกระเป๋าสตางค์พกไปนะหรือว่าเราจะแขวนไว้ที่ขวดแล้วจุดเทียนแล้วอธิษฐานสวดตามนี้นะแล้วก็อธิษฐานนะเมื่อเทียนใช้หมดแล้วเอาพลอยนาคราชเก้าพระองค์อันนี้นะครับ เราก็ใส่หลอดตะกรุดบูชาติดตัวคำอธิษฐานก็จะอยู่ในพลอยนี้เองนะครับก็คือง่ายๆว่ามี5สี5ภาค5กลิ่นนะอันนี้ก็คือ Oriental นะภาคตะวันออกนะครับอันนี้ก็ เป็น ภาคกลางนะครับกลิ่นนนทบุรีนะครับส่วนอันนี้ก็ชาญอันดามันนะภาคใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชาญล้านนานะครับอันนี้คือภาคเหนือนะครับสีเนี่ยนะสีม่วงนะพลอยสีม่วงนะครับแล้วก็อันนี้กลิ่นหอมนะกลิ่นแบบดอกไม้อันนี้ก็ชาญนาคานะครับอันนี้ภาคอีสานนะครับเนี่ยพลอยนาคราชสีเขียวนะครับทุกขวดนะฮะใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็สำหรับขวดเล็กนะฮะ200 บาทนะเป็นชาญรวยนะครับอันนี้ก็มีพลอยนาคราชเหมือนกันอันนี้แถมองค์พ่อพญานาคาที่9พระองค์ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเข้าไปในเพจนรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีได้นะครับหรือใครจะขอน้ำมนต์ธรณีสามเศรษฐียังขอได้ฟรีอยู่นะครับน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแจกฟรีนะครับแต่ห้ามดื่มนะครับใช้ผสมน้ำอาบขันสุดท้ายนะข้างละฝาพอนะครับส่วนใครอยากจะมาครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทองก็ยังฟรีอยู่นะครับเอาทองเปลวแท้5แผ่นนะฮะถ้าหาทองเปลวไม่ได้ก็มาบูชาที่ผมได้นะก็คือของผมเองนะของอาจารย์เองนะแผ่นละ10 บาทนะทองแท้เต็มแผ่นนะหรือจะหามาเองก็ได้นะครับพวงมาลัยกลมๆเป็นพวงมาลัยมะลิหรือดาวหรือดอกรักก็ได้นะไม่เอาพวงมาลัยดาวเรืองใหญ่ๆไม่เอานะเอาแค่ดวงพวงเล็กๆแค่10 บาท20 บาทพอนะครับ ก็ปัจจัยมากกว่าอยู่1 บาทแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเพื่อนของพระชาญเดินจากรถตู้ลงมานะเมื่อเปิดรถตู้มาปุ๊บนะในนั้นก็จะมีเพื่อนของพระชาญทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะก็เดินลงมาเมื่อเพื่อนของพระชาญเห็นพระชาญปุ๊บนะก็วิ่งมาเลยนะแล้วก็บอกหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำบุญกับหลวงพี่ด้วยนะอะไรเงี้ย แล้วก็ให้คนรถมาเร็วๆพวกเธอเร็วๆถือของมาเร็วมาถวายสังฆทาน หลวงปู่หลวงพ่อกันเร็วๆอะไรเงี้ยนะฮะทุกคนก็มาถือของกันมาเสร็จก็มานั่งนะครับเสร็จก็ให้ทุกคนมาโหเสียงเจียวจ้าวและจากที่สงบสงบนะเจียวจ้าวเลยนะครับสักพักหนึ่งก็ มาเอาของมาวางอยู่หน้าพระชาญกับหลวงปู่เพชรกับหลวงปู่แล้วนะตอนนี้หลวงปู่พระชาญก็ขึ้นไปนั่งบนอาสนะข้างๆกับข้างหลังสุดเลยนะก็จะมีหลวงปู่เพชรแล้วก็พระชาญนะเรียงตามลำดับเลยนะแล้วก็มี พวกญาติโยมเนี่ยก็เอาของที่จะถวายสังฆทานนะมีทั้งน้ำดื่มน้ำแล้วก็กาแฟกาแฟมานะ เต็มเพียบเลยนะฮะก็เอามาตั้งปุ๊บนะแล้วก็เอามาจะถวายนะพระชาญก็บอกอ้าวโยม เดี๋ยว นะโมสามจบนะอาราธนาศีลแล้วก็เดี๋ยวจะเรากล่าวถวายสังฆทานกันนะครับผมครับผมพวกเธอพนมมือกันแล้วเพื่อนๆก็บอกพนมมืออ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสร็จปุ๊บแล้วนะแล้วก็อิมานิมะยังภันเตสังฆทานเรียบร้อยปุ๊บก็กรวดน้ำเสร็จปุ๊บนะเมื่อถวายประเคนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตัวพระชาญนะก็ กับ หลวงปู่เพชรแล้วก็หลวงปู่เนี่ยก็คุยกันหลวงปู่เพชรกับหลวงปู่ก็บอกว่านี่เธอตอนรับเพื่อนของเธอไปก่อนนะเดี๋ยวฉันกับหลวงปู่จะขอตัวไปปฏิบัติกิจของฉันแล้วกัน อ๋อครับ กราบขอบพระคุณครับหลวงปู่กราบขอบพระคุณครับพระอาจารย์อะไรเงี้ยก็หลวงปู่สองรูปก็ไปนะทุกคนกราบหลวงปู่แล้วทุกคนก็กราบเสร็จปุ๊บ พระชาญก็นั่งอยู่รูปเดียวแล้วตัวอาสนะเพื่อนๆก็นั่งล้อมวง หลวงพี่สบายดีไหมครับหลวงพี่เพื่อนคนที่แบบนั่งมาคนแรกที่มาเจอเลยนะเป็นเพื่อนคล้ายๆเหมือนสนิทกับพระชาญนะครับ ก็สบายดีละโยมแหมหลวงพี่ดูสงบเสงี่ยมเลยนะหลวงพี่นะรู้สึกว่านิ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะหลวงพี่แหม เนี่ยวันนี้ผมพาเพื่อนๆมานะแล้วก็มีคนพิเศษของหลวงพี่ด้วยนะ ติดตามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยผมก็อยากจะมีอะไรมาคุยกับหลวงพี่เยอะแยะเลยมีข้อสงสัยหลวงพี่เยอะแยะเลยเดี๋ยวขอคุยกับหลวงพี่ยาวๆเลยนะวันนี้อะไรเงี้ย ตามสบายละโยมในเมื่อโยมมาขนาดนี้แล้วโยมอยากจะเล่าอะไรอยากจะถามอะไรก็ถามสบายโยมเลยอะไรเงี้ยนะ พวกเธออยากจะถามอะไรจะขอหวยไหมอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็พวกเพื่อนเขาก็แซวกันนะ คนหนึ่งก็บอกหลวงพี่คะหลวงพี่มีเลขเด็ดไหมคะ หลวงพี่ไม่มีเลขเด็ดหรอกโยมหลวงพี่มีแต่ธรรมะ อีกคนบอกเฮ้ยหลวงพี่ให้แล้วเว้ยธรรมะธรรมคือเลขอะไรทีทอทอทงตัวทอทหารทอทหารคือทีทีสามเว้ยมะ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 มอมะมาอะไรวะมะมะมามามาเหรอแปลว่ามามีขามีสี่ขาเว้ยเฮ้ย3 4เว้ยทุกคนก็แวะกันตีกันเลยนะตีเลขกันเลยนะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเฮ้ยจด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 อะไรเงี้ย พระชายก็บอกโหโยม คิดไปได้นะโยมขนาดหลวงพ่อบอกธรรมะเนี่ยโยมยังตีเป็นเลขได้สุดยอดจริงๆนะโยมแม้หลวงพี่ของพวกนี้มันต้องมีเชาอะไรเงี้ยนะก็แซวกันเสร็จปุ๊บนะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาก็เป็นคนที่พระชาญไม่ค่อยเห็นหน้าคนนี้มาก่อนนะแล้วเขาก็เลยถามพระชาญนะหลวงพี่คะหนูมีข้อสงสัยจะถามหลวงพี่ค่ะ โยมมีอะไรจะถามหลวงพี่ก็ถามมาได้เลยนะ คือหนูอ่ะ มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะซึ่ง เพื่อนของหนูคือคนนี้นะฮะที่เป็นเพื่อนกับหลวงพี่เขาบอกว่าหลวงพี่ก็มีกากบาทกลางฝ่ามือหลวงพี่ก็มาบวชหนูก็ฟังเรื่องราวของหลวงพี่จากคนนี้แหละค่ะแล้วหนูก็เลยสงสัยค่ะว่าพอหนูมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยทำไมชีวิตหนูมันลำบากจังคะหนูก็แบบพ่อแม่หนูก็ยากจนหนูเกิดมาเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่เคยมีความสุขเลยค่ะชีวิตหนูก็ลำบากหนูก็เรียนโรงเรียนก็ไม่เคยโรงเรียนก็รัฐบาลพ่อแม่หนูก็ไม่เคยมีแล้วพอหนูเริ่มโตขึ้นพ่อแม่หนูก็เลิกกันทะเลาะหนูก็เลิกกันหนูก็อยู่กับแม่หนูก็ต้องแบบคอยช่วยแม่ทำมาหากินทำมาหากินก็ลำบากลำบากค่ะหลวงพี่พอตอนหลังหนูเรียนจบหนูไปทำงานหนูก็ถูกกลั่นแกล้งถูกเพื่อนที่ออฟฟิศที่ทำงานนั้นหมั่นไส้ทั้งที่หนูก็เป็นคนขยันทำงานช่วยเจ้านายช่วยเพื่อนทุกอย่างพอหนูช่วยทุกคนทุกคนก็มองว่าหนูว่าทำเอาหน้า เขาก็ด่าหนูว่าอีดอกมึงไม่ต้องทำดีทำนุ่มนิ่มหรอกกูรู้มึงอะอีตอแหลก็ว่าหนูสารพัดหนูก็น้อยอกน้อยใจกลับมาร้องไห้บางทีหนูก็บ่นกับแม่หนูว่าหนูไม่อยากไปทำงานเลยแต่ถ้าหนูไม่ทำงานแม่หนูก็จะไม่มีเงินหนูก็ต้องอดทนอดทนบางทีหนูก็โดนบีบมากๆหนูก็อยากจะลาออกแต่หนูกลับมาคิดพ่อถึงพ่อแม่ถึงแม่หนูหนูก็สงสารทุกวันนี้หนูก็ทนทน เวลาเจ้านายจะให้อะไรหนูนะพอเจ้านายให้อะไรหนูเสร็จปุ๊บเจ้านายก็จะต้องถูกเพื่อนที่ทำงานเนี่ยคอยเหน็บแนมหาว่าเจ้านายหนูว่าลำเอียงจนตอนนี้เจ้านายหนูไม่กล้ามายุ่งกับหนูไม่กล้ามาอะไรหนูไม่กล้ามันเมตตาหนูแล้วเนี่ยหนูมีกรรมอะไรคะหลวงพี่ พระฌานได้ฟังเรื่องราวก็รู้สึกสงสารนะกับสงสารผู้หญิงคนนี้นะก็รู้สึกว่าชีวิตของผู้หญิงคนนี้กับตัวเองเนี่ยต่างกันมากเลยนะตัวเองเป็นลูกคนมีเงินนะแต่คนนี้มีกากบาทกลางฝ่ามือจริงหรือเปล่าเนี่ยพระฌานก็บอกไหนโยมขอดูอาตมาดูมือหน่อยสิผู้หญิงก็แบมือให้ดูนะซึ่งก็มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างจริงๆเหมือนกันเลยนะครับดังนั้นพระฌานก็บอกว่าเดี๋ยวนะโยมอาตมาขอนั่งสมาธิเพ่งก่อนนะโยม อ้าวทุกคนนิ่งนิ่งนิ่งเพื่อนผู้ชายจะบอกทุกคนนิ่งนิ่งนิ่งขอให้หลวงพี่นั่งสำรวมนั่งสมาธิฝึกจิตก่อนเดี๋ยวหลวงพี่เขาจะเชื่อมจิตเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวหลวงพี่เขาจะเชื่อมจิตกับผู้หญิงคนนี้ก่อน พระฌานก็บอกโยมโยมอาตมานั่งสมาธิอาตมาไม่ได้เชื่อมจิต อ้าวทุกคนเงียบนะอาตมาขอนั่งทำสมาธิแป๊บหนึ่ง พระฌานก็นั่งหลับตานะหลับตาตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งนะเสร็จปุ๊บ ประมาณสัก 2-3 นาทีครับ พระฌานก็ลืมตาแล้วพระฌานก็ถาม โยม โยมนั้น ชื่อเพ็ญศรีหรือเปล่า อ๋อใช่ค่ะหนูชื่อเพ็ญศรีค่ะ หลวงพี่รู้จักชื่อหนูด้วยเหรอคะ อ๋อพอดีอาตมานั่งสมาธิแล้วอาตมาก็ได้รู้ว่าโยมชื่อเพ็ญศรีในอดีตโยมก็ชื่อเพ็ญศรี อ้าวจริงเหรอคะ หนูไม่เคยรู้เรื่องเลยนะว่าอดีตชาติหนูชื่อเพ็ญศรีเนี่ย โยมก็ต้องไม่รู้อยู่แล้วอาตมาเห็นวิบากกรรมของโยมแล้วในอดีตโยมเคยเป็นลูกสาวของคนที่มีเงินเป็นพ่อค้าใหญ่โตในเมือง โยมนั้นเป็นคนเอาแต่ใจ โยมเป็นคนที่ชอบ อารมณ์โมโห ชอบทำร้ายเกี้ยวกาดกับบริวารใครทำไม่ให้พอใจบริวารคนไหนขัดอกขัดใจโยมจะต้องทุบตีบ้างโยมจะต้องหาคนมาทำให้ลงโทษให้เจ็บช้ำน้ำใจเพื่อให้สาสมจะได้กลัวโยมใช้อำนาจบาดใหญ่ที่ตนมีในอดีตชาตินั้นกดขี่ข่มเหงบริวารหรือลูกน้องตัวเอง จนลูกน้องหลายๆคนทนทรมานไม่ไหว บางคนก็ถึงกับฆ่าตัวตาย เพราะว่าโยมกลั่นแกล้งเขาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เขานั้นลืมตาอ้าปากเพียงเพราะว่าเขามีหน้าตาที่สะสวยกว่าโยมทุกคนชื่นชมว่าเขาสวยสวยสวยโยมก็รู้สึกหมั่นไส้ก็กลั่นแกล้งเขาบีบเขาหาคนหาบริวารลูกน้องไปทำร้ายเขาทำให้เขาเสียโฉมเพื่อโยมจะได้เป็นคนที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน โยมก็ทำจนเขาทนไม่ไหว ฆ่าตัวตายโอ้ยทำไมหนูทำชั่วได้ขนาดนี้ล่ะคะหนูจะแก้กรรมยังไงดีคะโยมก็ต้องไปขอขมาลาโทษแต่โยมนั้นเป็นคนที่มีบุญบารมีเก่าแก่เพราะโยมเป็นคนที่ชอบทำบุญแต่ด้วยความริษยาตัวเดียวทำให้โยมต้องตกอบายภูมิแต่เมื่อโยมพ้นอบายภูมิแล้วด้วยวิบากกรรมต่างๆที่โยมได้ใช้ไปบารมีเก่าของโยมที่เคยสร้างบุญสร้างพระประธานโยมตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าใช้กรรมหมดแล้วโยมจะมาทนุบำรุงพระศาสนาสืบทอดพระศาสนาต่อไปในชาติต่อต่อไปคำอธิษฐานของโยมมันก็ได้ไปทำให้โยมนั้นมีสัญลักษณ์เป็นที่กากบาทกลางฝ่ามือแต่ด้วยเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมมาให้ผลดังนั้นต่อไปนี้เมื่อโยมจะทำสังฆทานหรือทำบุญให้โยมขออโหสิกรรมให้กับเหล่าบริวารในอดีตชาติแล้วก็ผู้หญิงที่โยมเคยไปทำร้ายเขาให้เสียโฉมให้เขาทนทุกข์ทรมานจนเขาไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้วโยมก็ขอขมาลาโทษเขาแล้วโยมจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบทันตาเห็นให้ทำเป็นสังฆทานจุดธูปกลางแจ้งที่วัด1ดอก บอกเจ้ากรรมนายเวรจุด16ดอกบอกเทวดาครูบาอาจารย์ที่โยมเคยให้สัจจะว่าจะมาสร้างบุญบารมีให้ปกปักรักษาโยมด้วย โอ้ยกราบขอบพระคุณหลวงพี่มากเลยชี้ทางสว่างให้กับหนูหนูเข้าใจแล้วว่าหนูเจอวิบากกรรมเพราะอะไรนะตอนนั้นพระชาญกับเพื่อนๆก็คุยกันสารพัดเลยนะครับจนตอนหลังเนี่ยเพื่อนก็กำลังจะกลับแล้วนะก็เลยถามกับพระชาญนะก็คือไงว่าเพื่อนสนิททุกคนก็บอกพวกเธอไปขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวฉันจะคุยกับ หลวงพี่แป๊บหนึ่ง เพื่อนคนนี้ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนกับพระชาญสนิทกันแล้วก็พาแฟนเก่าของพระชาญที่เคยเลิกกันไปนะก็มานะซึ่งคนนั้นผู้หญิงคนนี้ก็โดนแฟนกับแฟนใหม่ทิ้งนะครับแล้วก็มาร้องห่มร้องไห้กับเพื่อนเขาแล้วต้องการให้เพื่อนคนนี้พามาหาพระชาญเผื่อพระชาญจะสึกแล้วก็มาเป็นแฟนกันต่อนะเพราะยังคิดถึงพระชาญกันที่คิดถึงชาญอยู่นะเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าหลวงพี่มีกำหนดจะลาสิกขาหรือเปล่าครับ พอดีเนี่ย แฟนหลวงพี่เนี่ยเขาก็ยังคิดถึงหลวงพี่อยู่นะยังรอหลวงพี่อยู่นะถ้าหลวงพี่ลาสิกขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะกลับมาอยู่กับหลวงพี่เหมือนเดิมนะ พระชาญก็บอกว่า โยมบัดนี้ฌานในอดีตไม่มีแล้วฌานในอดีตได้ตายไปแล้วบัดนี้มีแต่พระฌานเท่านั้นนะโยมขอให้โยมนั้นจงลืมฌานในอดีตชาติอดีตไปเถอะ เพราะปัจจุบันฌานที่ในอดีตนั้นไม่มีตัวตนอีกแล้วปัจจุบันนี้มีแต่พระฌานซึ่งเป็นพระภิกษุเท่านั้น งั้นเดี๋ยวอาตมาขอตัวไปปฏิบัติศาสนากิจก่อนนะโยมขอให้โยมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะโยมขอให้โยมจงโชคดีมีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะโยม สาธุครับหลวงพ่อสาครับหลวงพี่อะไรเงี้ยทุกคนก็ เสียงอ่อยเลยนะทั้งเพื่อนชาญทั้งผู้หญิงคนนั้นนะแล้วก็เดินขึ้นรถตู้ไปนะสักพักหนึ่งก็ปิดประตูปุ๊บรถก็สตาร์ทออกไปนะพระชาญก็มายืนรำพึงในใจว่า มนุษย์คนเราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยก็มีทุกข์กันทุกคนเลยในโลกนี้มีแต่ทุกข์ ทุกสิ่งก็คือทุกข์หมดไม่มีสุขเลยมีแต่ทุกข์แล้วก็ทุกข์น้อยเมื่อเราทุกข์น้อยเราก็คิดว่านั่นคือความสุขแต่จริงๆแล้วคือมีแต่ทุกข์เท่านั้น ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่และก็มีทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกนั้นไม่มีอะไรเกิดนอกนั้นไม่มีอะไรดับ ทุกอย่างนั้นเป็นสัจธรรมนะครับก็คืออันนี้วิธีกรรมกับพระฌานตอน22นะต่อไป23เนี่ยจะมีเรื่องราวที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่จะมาสร้างบารมีนั้นจะต้องเจออะไรบ้างนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพอ ชาญการ์เด้นนะสวนพญานาคเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยหรือมีความคืบหน้าอะไรนะก็จะมาบอกให้เพื่อนๆกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมาอาบน้ำมนต์จะมา ขอพรองค์พ่อพญานาคราชนะอาบน้ำมนต์ฟรีลงหน้าหน้าทองพระลักษณ์ฟรีนะคือมาที่นี่นะครับก็คือจะฟรีนะครับนอกจากคุณจะซื้อสินค้าเทียนหอมผมท่านได้เสียตังค์นะครับแต่ถ้ามาอย่างอื่นก็ฟรีนะง่ายๆก็คืออาบน้ำมนต์ลงหน้าหน้าทองครอบเศียรฟรีหมดเลยนะทุกอย่างก็คือใครว่าใครต้องการกำลังใจต้องการที่พึ่งนะฮะต้องการจะมาหากำลังใจต้องการพลังเมตตานะก็มาที่ นรเศรษฐ์ศักดิ์เศรษฐีได้นะครับก็คือต่อไปจะเป็นที่ชาญการ์เด้นนะครับก็คือเป็นที่พึ่งของทุกคนนะครับฟรีนะครับแต่ถ้าซื้อของก็ต้องเสียตังค์นะครับเทียนหอมแล้วก็เสียตังค์ถ้าอุดหนุนผมนะอยากจะอุดหนุนผมแล้วเป็นกรณีพิเศษก็อุดหนุนสินค้าเทียนหอมสูตรไม้หอมอะไรทุกอย่างนะก็ มี ราคาแจ้งอยู่นะส่วนใครอยากจะบอกว่าอยากจะเสริมดวงพิเศษก็มีสักลายมือเศรษฐีตอนนี้สักลายมือเศรษฐีจากโปร 3,900 เหลือ 999 เนี่ยแถมตะกรุดคู่ชีวิตด้วยนะครับซึ่งตะกรุดคู่ชีวิตแบบนี้นะครับจะให้เฉพาะคนที่สักลายมือหรือขีดเส้นลายมือนะครับตอนนี้ขีดเส้นลายมือ 599 อยู่นะครับเดี๋ยวพอชาญการ์เด้นเสร็จองค์พ่อพญานาคที่ชาญการ์เด้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ไอ้ที่ว่าโปร 999 เนี่ยก็ยังให้อันนี้อยู่แต่อาจจะไม่มีการเปิดกรรมอะไรแล้วนะอาจจะแค่แบบดูคร่าวๆนะแต่อาจจะไม่เปิดเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นใครอยากจะให้รู้ว่าตัวเองมีเจ้ากรรมนายเวรแบบไหนนะยังมีสักลายมือมหาเศรษฐี999ยังเปิดกรรมให้อยู่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแบบที่ผมก็สักลายมือแบบนี้ผมก็สักเองผมก็สัก ก็อันนี้บิ๊กหามาเล่าแล้ววิถีกรรมกับพระฌานก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะที่เมตตารับชมที่รับติดตามขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกคนนะครับขอทุกคนมีความสุขถูกรางวัลที่1นะครับขอบคุณครับ